เก็บไว้ทีหลังแต่เจอหมู่บ้านแล้วโอ้แย่แล้วเดินช้าเดินช้า กินเนื้อดิบก่อนแล้วกัน นั่นมันอะไรน่ะ อะไรอ่ะ หิ่งห้อยอ๋อหิ่งห้อย อ๋อไอ้เขียว ไอ้เขียวเต็มเลย เราต้องรอดไปให้ได้ หมู่บ้านอยู่ใกล้แค่เอื้อม อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเตียงอยู่ตรงนั้น ใกล้ๆ ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเคมันแค่มาเอาชาวบ้าน ไอ้ซอมบี้ตัวไหนอยู่แถวนี้เนี่ย โอเคไม่ใช่ซอมบี้เอ้ยอย่าเปิดทำไมล่ะเอ้ยอย่าเปิด นั่นไง เลยจะเปิดทำไม นี่ ชาวบ้านพาซวย เช้าแล้ว หลบใต้ต้นไม้สบายดีเนาะ โกเลมติดพิษ นั่นมีไม่กี่อย่างหรอก ที่ทำให้โกเลมติดพิษได้ แต่เราจะไม่ไปยุ่ง ใช่ชาวบ้านที่เปิดประตูใช่ปะ ผึ้ง สเกลิตัน จัดว่าปลอดภัย อ้าว โอเคทำให้ลูกพี่ใหญ่ไม่พอใจก็โดนไปแล้ว <laughs> อู้ เก็บได้แค่ไอเทมสินะ โอ้โห เก็บไว้ โอเค ส่วนในพวกนี้ก็เอาวางไว้ในนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ พอไหนๆมันก็จะพังแล้ว ใช้มันหน่อย มีของ มีอานด้วย นี่ น่าสนใจ ของน่าสนใจเต็มเลย ของดีมีคุณภาพ เสียดายไม่มีเหล็ก ถ้ามีจะดีกว่านี้เยอะ มีบ้านหลายหลังโกเลมหนึ่งตัว